บรรยากาศสีสันความสนุกสนาน
ออกกำลังกายดีกว่า
ของเด็กเล็กๆ
อา
เพราะว่าเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยจับมาแข่งกีฬา
ครับ
แต่สุรินทร์มันร้อนน่ะ
โอ้โฮ
งอแงบ้างอะไรบ้างนะอ่ะไปดูทั้งคราบน้ำตาแล้วก็รอยยิ้มของเด็กๆและผู้ปกครองที่สุรินทร์ครับ
บ่อยากให้มีวันจันทร์วันจันทร์อีกแล้วอีกวันจันทร์อีกแล้วบอกเพียกะเดียกะดอบ่ค่อยม่วนค่อยมันอยากแก้ปฏิทินบ่ให้มีวันจันทร์สัปดาห์หนึ่งสองวัน เอาจังสันได้บ่
นี่คือการแข่งขันกีฬากีฬาอนุบาลเทพรักษาน้อยเกม
เอ็นดู ครับ
เห็นไหมตัวน้อยจริง
เออ น่ารักดี
ตัวนิดเดียวคุณผู้ชมครับ <laughs> ที่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขละนะ
ครับ
คือเด็กๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยห้าศูนย์มาเจอกันอ่ะงานนี้จะมาบวกกันไหมไม่เลยเด็กน่ารักอย่างเดียว
เออ
มาประชันรอยยิ้มกันคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่เดินขบวนนะ เด็กๆอาจจะมีกระจองงอแงบ้างคุณผู้ชมเพราะอะไรอากาศมันร้อน
เออแม่ให้หนูทำอะไรอะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่
โอ้ร้อนอ่ะโอ
หนูก็ต้องแต่งหน้าทำผม อากาศก็ร้อ้น อะ เด็กก็อาจจะมีบ่นบ้างอืม
นี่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  <coughs> นะ
ร้อง <chuckles>
ร้องใหญ่เลยเออเป็นการเรียกพลัง
อ๋อ <chuckles>
อ้า อย่างเงี้ยเออคุณผู้ชม
เอ อ ๆ ๆบางทีเด็กเขาไม่คุ้น เขาไม่เคยไง
ใช่ จนคุณครูต้องแบบใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เดินแล้วเดี๋ยวก็ได้ไปแล้วคุณผู้ชมครับอ่ะเห็นร้องแบบนี้พอถึงเวลาแข่งกีฬาปุ๊บเปลี่ยนเลยนะ
เออ อาๆๆ ๆ อ้าว เหรอ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเห็นไหมวิ่ง
นี่
เต็มที่เลยเมื่อกี้ลืมไปแล้วว่าเพิ่งร้องไห้มา
<laughs>
เนี่ยวิ่งซิกแซกไปแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ครับ
ทีนี้ไอเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยบางอันเนี่ยเรื่องของการวิ่งไอ้ลูกบอลนี้ใช่ไหมพอเด็กปุ๊บมันจะมีหลายหลายรุ่นผสมกันเด็กบางคนก็ไม่ยอมวิ่งกลับวิ่งแล้ววิ่งเลยนี่เอาเร็วไปเร็วเร็วเร็วกลับไปเอาไปส่งให้เพื่อนหน่อย
<chuckles> เด็กบางทีก็งงเนาะ
โอ้คิดว่า
ให้วิ่งทำอะไรเออ
คิดว่ารอบเดียวจบไงเอาวิ่งกลับไปคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งการแข่งขันก็คือการแข่งกรอกน้ำใส่ขวด
เออ ครับ
นี่นี่นี่
โอ้ อา
มันต้องค่อยๆไปไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะเหลือน้อย
ๆ ๆ ๆ เออ บางคนบางทีวิ่งไปนี่คือไปถึงแล้ว น้ำหมดแล้ว
ถูกวิ่งกลับมาใหม่อีก
มันกระฉอกหมด
แต่มีน้องคนหนึ่งครับเทคนิค
ยังไงครับ
ทีมสีชมพู
อ๋อคนนี้เหรอ?
เขาไม่เขาจะค่อยๆเดินไปเขาไม่วิ่งนะจ๊ะ
อ๋อ อา มีสติ มีสมาธิ
นี่อ่ะ
อะ ค่อย ๆเดินลูกเออ
หนูหนูไม่วิ่งจ้า
ใช้มือหนึ่งปิดไว้อันนั้นก็ฉลาดเหมือนกันนะ
ปิดไว้เห็นไหมคนอื่นวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
เออๆ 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 ๆ
น้องวิ่งรอบเดียวเติมเต็มเลยจ้าทีมสีชมพูชนะ
อ๋อ เออ ดีจัง
<coughs> ไม่ได้เน้นเรื่องความเร็วคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะอีกหนึ่งการแข่งขันชักเขยอ
เออ
ชักเขยออ้าวฮึบเอาฮึบอ่ะผู้ปกครองอยู่เห็นไหมติดเลยอ่ะ
<chuckles> คนที่เหนื่อย ผมว่าผู้ปกครองจะเหนื่อยกว่านะ
อีกนิดนึงลงไปชักเขยอแทนเด็กแล้วนะอ้าวสุดท้ายคุณผู้ชมด้วยความที่ผู้ปกครองมากันเยอะมาก
เออ ครับ
เนี่ยกระโดดโลดเต้นกันโอ้โหเอาเร็ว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 
ผมว่าแล้วคนที่เหนื่อย ผมว่าน่าจะเป็นผู้ปกครองที่เหนื่อยกว่า
นั่นแหละ เด็กก็จะแบบฮึบฮึบผู้ปกครองเอาเอาเอาสุดท้ายเต็นท์เนี่ยเห็นว่าฝุ่นตลบไปเลยคุณผู้ชม
<chuckles> เออ
นี่นะ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศการแข่งขันทีนี้แข่งเสร็จปุ๊บต้องมอบรางวัล
ครับ อ้าว
เชื่อไหมว่าเด็กบางคนเนี่ยไม่เอาถ้วยครับหนูไม่อยากได้ถ้วยเอาแล้วหนูอยากได้อะไร
อยากได้ตุ๊กตาหรือได้ขนมเออผมว่าแล้วเชียว
ของเล่นนี่นี่ ของเล่นที่เป็นแบบรางวัลเล็กๆอ่ะ
อ่าอ่า
อยากได้อันนี้แต่ว่าถ้วยไม่เอาถ้วยเล่นไม่ได้
ช่วยเล่นไม่ได้
ถ้วยกินไม่ได้ไม่ได้มีความภูมิใจ
<laughs> ไม่มีความหมาย
นี่นี่คือในมุมมองของเด็กเนาะเนี่ย
ของกินของเล่นดีกว่า
เหรียญแบบนี้ไม่อยากได้
<laughs>
แถมของเล่นให้ด้วย
นี่ไงเด็กๆเขาจะได้มีกำลังใจเนี่ยเป็นขวัญกำลังใจเช้าๆเห็นไหมเด็กๆออกกำลังกายคุณพ่อคุณแม่ตื่นมาก็ออกกำลังกายด้วยนะครับบางคนดูช่องวันไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็บอกว่า
ครับ เออ เออ ครับ
มีเลขอะไรมาให้ไหม
นี่ไงถึงเวลาแล้วมาแล้ว
ช่วงอาจารย์โจมาแล้วอาจารย์โจมาแล้วนะครับมีเลขอะไรเอาไปดูกันเลยครับ
ครับ
แม่นละอีหลีบ่นอ ปากลอลอเว้าแปลงอยากมาขอเป็นแฟนความหนักแน่นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่นฮักจริงต้องทำให้เห็นน้องสิเป็น
อ่ะเช้าเช้านี้หอมปากหอมคอไปที่วัดแรกครับที่อุดรธานีวัดศรีดารามนะครับโค้งสุดท้ายแบบนี้คุณผู้ชมฮะแหมคนไปกราบไหว้กันเยอะเลยงวดนี้ขอให้ถูกนะงวดนี้ขอให้ถูกนะคุณผู้ชมฮะทำอะไรบ้างมีกิจกรรมเยอะมีตัวเลขเยอะเอาล้วงไหก่อนไหม
ครับ เออ ครับ เอามามาเลย
เอาขอล้วงไหก่อนนะครับล้วงไหขององค์พ่อปู่ศรีสุโธนะครับเพราะว่าคนเนี่ยเคยมาล้วงแล้วก็ให้โชคให้ลาภกันไปหลายงวดแล้วนะครับชาวบ้านบังเอิญบังเอิญคุณผู้ชมฮะไปไหว้แล้วก็ลืมเก็บลูกปิงปองเอาไว้ไหนขอดูซิอาศัยดวงชาวบ้านเขาหน่อย
ครับ โอ้โห
เผื่อบางทีตัวเองไม่มีดวงไง
พอจะเห็นอยู่แต่ว่าไม่กล้าพูดเดี๋ยวกลัวเลขมันจะเคลื่อน
ไม่แต่คุณผู้ชมฮะสมมตินะผมเห็น อา
ต้องต้องสม่มุติด้วยเหรอ
เอาเลยแล้วกัน เอ้ยทำไมทีมงานเห็นไม่เหมือนกัน
อ่า
มันต้องเห็นสองก่อนไม่ใช่เหรอสองเก้าห้า แต่บางคนบอกว่าตัวเลขเก้ากับตัวเลขหกมันก็กลับกันได้นะเพราะว่าไม่มีขีดด้านล่าง
อืมอืมอืม
ถูกไหมคุณผู้ชมฮะอ่ะ ไม่เป็นไรไปอีกที่หนึ่งเลย อีกจุดหนึ่งเป็นรูปปั้นพญานาคเก้าเสียน
ครับ
ไหนขอดูหน่อยสินี่ไงอุ้ย
โอ้โห ใหญ่ใช่
ใหญ่มากเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นรูปปั้นพญานาคเก้าเสียนเลื้อยพาดผ่านบ่อน้ำขนาดใหญ่มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตรเอาเดี๋ยวถ้าพูดไป คุณหนุ่มอ่านผิด
เออต้องเอาเอาแบบดีๆเอาดีๆวันหวยใกล้หวยออก
มีความยาวหนึ่งสามหนึ่งเมตร
อันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องตำ
ไม่เผื่อเด็กๆดูอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตรอ่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตรอุ้ยแต่เขาบอกเออ
ตำรานี้ถูก
ดูไกลๆก็เหมือนพญานาคเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็พาดผ่านแบบนี้ชาวบ้านบอกว่ามีความรู้สึกมาที่นี่เหมือนมีมนต์ขลัง
อ้าว
มีความรู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนว่าเป็นพญานาคมีชีวิตจริงๆ
อืม
อันนี้ชาวบ้านพูดนะแต่ผมดูแล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็คือ
ครับ รูปปั้น
รูปปั้นนะคุณผู้ชมนะก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่อีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าเหมือนพญานาคเลย ออกมานี่ <laughs> คุณผู้ชม
คือกล้วยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่กล้วยมะพร้าว
เอามะพร้าว
เออมะพร้าว
ดูสิสายตาผมแย่ขนาดไหนสายตาผมแย่ขนาดไหนดู
มะพร้าวคุณผู้ชมว่าเหมือนอะไร
ก็ก็เหมือนมะพร้าว
พญานาค อ่ะบางคนก็บอกเอาจริงนะผมก็ว่าเหมือนมะพร้าว
มะพร้าวเหมือนมะพร้าว
แต่พอมันเป็นวันที่สามสิบเอ็ดอะชาวบ้านก็บอกเอ้ยมันเหมือนพญานาคฮะที่จุดนี้คือคือตำบลบ้านไผ่อำเภอรัตรัตรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
ไอ้ยอดมะพร้าวมันแทงยอดออกมาแบบนี้คุณผู้ชมฮะมีปากมีลิ้นมีฟันมีหงอน
โอ้โห
นี่ชาวบ้านมองอย่างนั้นแต่เราก็มองว่ามันคือมะพร้าว
ครับ
แต่ชาวบ้านมองว่าเป็นพญานาคนะครับมาครบทุกอย่างเลยแน่นอนฮะพอมีแบบนี้มาเลยอุปกรณ์อะไรบ้างธูปเทียนของไหว้แป้งเปิ้งมาหมดฮะ
อ่ะผมเริ่มมองเป็นพญานาคแล้ว
อ่ะได้เห็นไง
พอมาไหว้ขนาดนี้
พอถ้ามีใบสี
<laughs> ตอน
ถ้ามีใบสีอีกอย่างหนึ่งผมว่าคนมองเป็นพญานาคทันที
<laughs> ตอนแรกเป็นมะพร้าวอยู่ดีๆ
แล้วธูปเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้เป็นธูปเขาเรียกไม่ได้เป็นธูปธรรมดานะมีธูปตัวเลขมาด้วย
เออนี่ไง
แล้วธูปตัวเลขขอดูหน่อยธูปตัวเลข
มาหลายทูบเลยนะเนี่ย
เฮ้ยศูนย์หกห้าเหรอ ทีนี้คุณผู้ชมเฮ้ยมันเหมือนกันทั้งสองอันเลยอะศูนย์หกห้าแต่ทีนี้เนี่ยที่ชาวบ้านเขาเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
คำว่าศูนย์หกห้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปดูมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถหกศูนย์ห้า
อืม
เอ้าศูนย์หกห้ากับหกศูนย์ห้าอาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้อ่าแต่อย่าเยอะนะเบาๆก็พอคุณผู้ชมฮะ
ครับ เออ ยัง
เอายังอีกเหรอ
ยังยังอีกสักที่แล้วกัน
ผมอุตส่าห์ห้ามว่าเบาคุณผู้ชมอ่ะแถมให้แถมให้เออ
แถมให้ นี่ทองจ๋าเป็นนกขุนทองนะ
จ๋า จ๋าพ่อ
เออนี่ไม่รู้เรียนเสียงแบบใครมานะ
เอาเหรอมันก็เรียนเสียงที่บ้านเลยที่บ้านนี้ต้องหลายตัวบ้านผมอ่ะ
นี่ ตำรวจมาบอกขายหวยขายหวยนี่แจ้งตำรวจเรียบร้อยเลย
เออ ข้างในเล่นไพ่ข้างในเล่นไพ่เออ
เออ ไม่น่าจะอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ถ้ามันช่างพูดขนาดนี้แล้วล่ะก็คุณผู้ชมครับแต่ทีนี้ชาวบ้านหลายคนบอกว่าขุนทองเนี่ยมันแสนรู้นะคุณผู้ชมเพราะว่าที่ผ่านมาให้เลขมาแล้วแล้วหลายคนถูกไปแล้วด้วย
ครับ
ล่าสุดเนี่ยให้เจ้าของนะฮะถูกไป สี่หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นนักข่าวขอไปคุยหน่อยขอถามฟังดีๆว่าขุนทองจะพูดว่าอะไรครับ
สองห้าไหม สองห้าไหม
เอาให้
สองห้าหรืออะไร
เอาให้
สองห้าป่ะ
เอาให้แน่นอนนะทอง
สองห้า
อ๋อเหรอให้ตามนี้เหรอ
เป็นไง happy happy ยัง
แล้วถ้าสมมุติว่างวดนี้ไม่ถูกอ่ะขุนทองนี้ชะตากรรมเป็นยังไง
อืมเอาไงดีเนาะทอง
<laughs> ปล่อยให้ทองเขาอยู่ต่อไปนั่นแหละเพราะว่าปกติเขาเป็นสัตว์ที่เขาเรียนเสียงแบบเสียงพูดของคนได้
เอ่อทอดกระเทียมไหม แต่มันก็ชอบพูดเลขไง
เออจริงหรือเปล่าหรือคนไปสอนก่อน
อืม
ถูกไหม
<laughs> พูดนำ
เออพูดนำก่อนไหมหรือยังไงก็แล้วแต่อันนี้เป็นสีสันที่เอามาฝากคุณผู้ชมเช้าๆแบบนี้
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้